Lavie Camera ตัวใหม่ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นตัวรูปไอ้นมกล่อง เจ็ดพัน พับ แต่ตัวนี้เป็นไอเทมน่ารักเป็นรูปกล้อง นี้ดูดได้ แปดพัน คำ nic ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบ มิลลิกรัม ตัวนี้ปรับรูลมไม่ได้ กลิ่นที่ลองเป็นกลิ่น rose milk หรือว่านมชมพู หรือจะแปลอีกอย่างหนึ่งก็คือนมกุหลาบ ความเย็นอยู่ที่ หนึ่งทับห้า กลิ่นความชัดหอม มันจะมีกลิ่นนมชมพู แล้วก็มีกลิ่นกุหลาบปลายๆ ตามชื่อมันเลย กลิ่นความชัดความหวานหอมอยู่ที่ประมาณ สี่ทับห้า feel เป็นในรูปแบบ feel อัน ค่อนข้างจะไปทางอัน แล้วก็กลิ่นกุหลาบแบบปลายๆติดคอ ก็สำหรับใครที่ชอบดูดอั้น แล้วก็ แปดพัน คำ คุ้มๆ ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ กับไอเทม ตัวนี้ก็สามารถห้อยคอได้เพราะมันเป็น มันจะเครื่องเล็กๆ ความหนาอยู่ประมาณนี้ เครื่องเล็กมาพร้อมสายคล้อง กับ Lavie Camera แปดพัน คำ nic ห้าเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม
คนผิดหวังสุดท้ายเมื่อรักไปหัวใจต้องแตกทุกครั้งทำไมต้องเป็นฉัน ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง